สวัสดี วันนี้น้องหมีมาออกล่าแล้ว <laughs> วันนี้เราอยากจะพาทุกคนมารู้จักกับเจ้าหมีที่เหมือนหมู เอ๊ะ หมาที่เหมือนหมีอ่า ตัวอ้วนกลมปัก แต่ที่เห็นอ้วนๆกลมๆแบบนั้นน่ะ เชื่อปะนั่นน่ะขนหมดเลย น้องเป็นหมีที่ขนเยอะมาก ส่วนเรื่องหน้าตาของน้องเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลย บีแบนจนสงสัยละว่าหายใจออกไหมนั่น และเจ้าหมีตัวเนี้ยก็มีนิสัยแปลกอย่างหนึ่ง เวลาอยู่ต่อหน้าคนนะ จะดูเรียบร้อยมาก แต่ถ้าไม่มีมนุษย์อยู่แถวนั้นน่ะ บอกเลยซนมาก ส่วนใครที่จะเดินผ่านหน้าน้องอ่ะ ก็ระวังหน่อยละกัน เพราะน้องอ่ะ จ้องจะตามคุณอยู่ เขาจะตามคุณไปจนกว่าคุณจะอุ้มเลยล่ะ โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นหมา เอ้ย หมี เอ้ย หมา โอ้ย งงไปหมดละ แต่ใครรู้ว่าน้องเป็นหมีหรือหมา ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะ ตอนเนี้ยขอตัวไปก่อน จะพาน้องไปตรวจว่าเป็นหมีหรือหมากันแน่ ไปละ บ๊ายบาย